ครับผมพี่น้อง FC นะครับ จากคลิปเมื่อวานนะครับ ที่ผมได้ลงคลิปไปเกี่ยวกับการบดวาล์วนะครับ โดยวิธีการบดของผมนะครับ ผมใส่ไม้แบบนี้นะ ผมใช้ไม้แบบนี้นะครับ มาใช้ในการบดวาล์วนะครับ อุปกรณ์ก็บ่มีหยังครับ อันนี้สายไม้นะครับ อันนี้สายถักเบรกนะครับ เอามาต่อกันกับไม้ซื่อๆ นี่ละนะ ทีนี้นะครับ มีคำถามถามว่าแล้วเอาอะไรมาแปะให้มันติดกันกับใบวาล์วแบบนี้ ว่าซั่น พี่น้องเพิ่นถามเข้ามาก็นะครับ ง่ายๆ ก็เป็นกาวร้อนธรรมดานี่แหละ แต่ก่อนที่จะเอากาวมาหยอดแปะให้ล้างทำความสะอาดเป่าให้แห้งก่อนนะครับ แล้วก็แปะหยอดไว้ พอมันแห้งแล้วก็มาหยอดซ้ำอีกนะครับ อันนี้ผมหยอดไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็แถมให้อีกหนึ่งสูตรนะครับ ถ้าบ่อยากหาไม้ บ่อยากเหลาไม้นี่เลยนะครับ จุบลมมอไซค์หรือว่าจุบลมเรเดียนก็ได้นะครับ ทากาวแล้วก็เอาไปแปะเลยนะครับ ก็ได้คือกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะ บัดที่นี่นะครับ เวลาเอาออก เอาออกยังไงนะครับ ถ้าเราแปะกาวเข้าไปแล้วจะเอาออกยังไง หนึ่งนะครับ วางลงแบบนี้ เอามีดวางแล้วก็ตบลง มันก็จะหลุดออกจากกันนะครับ เอามีดวาง มีดแซะตบลงไปเลยนะครับ บ่คดนะครับ หรือวิธีที่สองนะครับ ง่ายๆ นะครับ สวมเข้าไปกับบ่าวาล์วในลักษณะแบบนี้ แม่นบ่นะ นี่ ออกบ่พี่น้อง ง่ายๆ นะครับ นี่ก็คือสูตร นี่ก็คือเทคนิคนะครับ ในการบดวาล์ว และก็อุปกรณ์บดวาล์วของผมนะครับ